ขันฟุตบอล แปด ทีม ก่อนที่ทำการแข่งขันเราก็นั่งโต๊ะนะครับในการพูดคุยว่ากิจกรรมนี้จะเป็นอย่างไรมีวัตถุประสงค์ใดโดยคุณเสน่ห์ฤทธิ์นอกนะครับไปติดตามบรรยากาศในการแถลงข่าวกันครับ
สวัสดีครับผมเสน่ห์ฤทธิ์นอกเป็นประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลในวันนี้นะครับวัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อนำรายได้นะครับไปสมทบทุนการศึกษาให้กับน้องๆในต่างจังหวัด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำต่อเนื่องมาแล้วเป็นครั้งที่สี่นะครับไปที่จังหวัดนครราชสีมาห้าโรงเรียน กิจกรรมนี้นะครับเราจัดไปก็เพื่อไปดูแลน้องๆในต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งเขาไม่มีโอกาสที่จะ ได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างเราไม่มีโอกาสได้รับ สิ่งของดีๆเหมือนกับเด็กในในเมืองนะฮะเราก็ไปดูแลน้องๆ กิจกรรมนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่สี่แล้วก็นี่นะครับมีทีสปอร์ตครั้งที่แล้วเป็นพี่ชาวลิยอมดอนเป็นนามของอ่าลูกหนังติดล้อ เอส เอ็ม ที วี นะครับแต่ปีนี้ก็เปลี่ยนเป็นทีสปอร์ตนะครับก็ไปด้วยกันนะครับซึ่งเราก็มี กิจกรรมมาออกอากาศไปแล้วนะครับปีนี้ ก็เช่นกันนะครับเราจะไปที่อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานอกจากให้หกโรงเรียนที่แก้งสนามนางนะครับจบกิจกรรมนี้เราจะมอบอุปกรณ์กีฬานำรายได้ส่วนหนึ่งซื้ออุปกรณ์กีฬามอบให้กับเยาวชนของศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบางบอนนะครับซึ่งมีน้องๆในพื้นที่เขตบางบอนไปเป็นอะคาเดมี่ของที่นั่นแต่ว่า อุปกรณ์นั้นไม่เพียงพอซึ่งทางท่านผอ.ก็แจ้งมาเราก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งซื้ออุปกรณ์แล้วก็มอบให้กับทางศูนย์บางบอนแล้วก็จะเชิญทุกๆท่านเนี่ยฮะเป็นตัวแทนไปมอบในวันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะนัดไว้เลย ยี่สิบสี่ เดือนนี้นะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับศูนย์กีฬาบางบอนจะปิดตัวลงนะฮะ เพื่อทำการปรับปรุงเป็นเวลา หก เดือนนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของศูนย์ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ เราทุกคนก็มาร่วมกิจกรรมมาตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอเชิญทุกท่านไว้ตรงนี้เลยนะครับให้ไปมอบอุปกรณ์กีฬาด้วยกัน
ผมสพลคุ้มรุ่งโรจน์ในนามตัวแทนของ วี ไอ พี บางบอน เอส ซี ซึ่งปกติเราก็เล่นกันอยู่ที่สนามศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบางบอน ก็มีความยินดีที่ได้ร่วมการสนับสนุนฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้ เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไปซื้ออุปกรณ์กีฬา ให้ที่ โรงเรียนในอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะครับ
สวัสดีครับผมดาบตำรวจสมพรอินทรศรครับเป็นตัวแทนของทีมสโมสรฟุตบอลตำซั่วนะครับภูมิใจที่ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมดีกับอาจารย์เสน่ห์ที่จะมอบกับเด็กที่โอกาสไม่ไม่ไม่เท่าเทียมในในในเมืองครับที่อำเภอ แก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นตัวแทนของตำซั่วก็บอกได้คำเดียวครับว่าดีใจครับขอบคุณครับ
ทัชชัยอุตมชัยนะครับรองประธานกรรมการสโมสร พวกเรานะครับเป็นจุดเล็กในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับที่จะนำอุปกรณ์ต่างๆนี้ไปมอบให้กับน้องๆในโรงเรียน แก้งสนามนางนะครับในจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ ฝากไว้ครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเรายินดีที่จะให้การสนับสนุนและก็ช่วยเหลือกันต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ
เติมกมลจันทคุณนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับของทีม วี ไอ พี พระนครอยากให้นักเรียนนั้นนะครับได้มีอุปกรณ์กีฬานะครับ ให้ทันสมัยนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งก็ขอสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้นะครับตลอดไปครับขอบคุณครับ
ผมว่าที่เรือตรีพงศกรวรรณกรรมครับก็เป็นผู้จัดการชมรมฟุตบอลเพชรนาวีนะครับกิจกรรมนะครับที่จะไปอำเภอแก้งสนามนางนะเพื่อให้น้องๆที่ด้อยโอกาสในการเล่นกีฬานะครับได้มีโอกาสได้มีอุปกรณ์กีฬาดีๆแต่ว่าถ้าพวกเราได้มีโอกาสเราจะขอเป็นส่วนหนึ่งในคณะนั้นแน่นอนครับขอบคุณครับ
ผมณรงค์นิรัตน์นะครับ ตัวแทนจาก เฮียบ๊วยพิสารนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ได้สุขภาพแข็งแรงและก็ได้บุญด้วยนะครับ ขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ที่เราจะไปทำบุญด้วยกันอำเภอแก่งสนามนางนะครับอำเภอนครราชสีมา ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ผมนายวิชานิยมตรง เป็นตัวแทนของทีม Love Thailand ครับ ผมก็รู้สึก ยินดีและก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็อยากให้ อาจารย์เสน่ห์จัดกิจกรรมนี้ดีๆ แบบนี้ต่อไปครับ
ในนามฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทั้ง แปด ทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี พระนครนะครับ สโมสรธนบุรี เอส ซี ชมรมฟุตบอลตำซั่ว วี ไอ พี บางบอน เอส ซี เพชรนาวี เอส ซี นะครับบวยพิสาร เอฟ ซี และเลิฟไทยแลนด์นะครับ รวมทั้งผู้สนับสนุนนะครับ พันตำรวจเอกนายแพทย์สามารถม่วงสิรินะครับ ที่สนับสนุนถ้วยรางวัลมาให้กับทุกๆทีมที่ร่วมแข่งขันวันนี้ และขอบคุณไปยังท่านผอ.คณิตพลชารีนะครับ ที่มอบเกียรติบัตรให้กับทุกทีมที่มาร่วมกิจกรรม และขอบคุณไปยังพี่ชวลิตยอมดอนนะครับ และทีสปอร์ตที่เป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งนะครับ ที่ไม่ทอดทิ้งฟุตบอลรากหญ้านะครับ ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และเราก็หลังจากจบการแถลงข่าวเราจะทำการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้อย่างเป็นทางการที่สนามเวสปาร์คแห่งนี้นะครับ
นั่นแหละครับเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดนะครับ วานก่อนนั้นก็มีการนั่งพูดคุยกันนะครับถึงกิจกรรมที่จะมอบให้กับน้องๆเด็กๆเยาวชนนะครับที่อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าใครมีกิจกรรมแบบนี้อย่าช้านะครับส่งมาบอกพี่เชาและทีมงานได้นะครับมือถือเบอร์โทรศัพท์ก็เป็นของทีมงานครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองครับหมดเวลาเวลาหมดแล้วนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปก่อนนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย
คือความภูมิใจของคนลูกหนัง
้
คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ